ในการแข่งขันใน Thailand Super Series ในปี 2024 นี้นะครับ ก็มีการ หลังจากที่ปีก่อนเนี่ยที่เราได้แชมป์มาใน Suzuki Swift นะครับ ที่ได้แชมป์มา ก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงที่ Honda Brio เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแคมได้ นั่นเท่ากับว่าหมายถึงว่า Honda เนี่ยจะสามารถมีกำลังแรงม้าที่สูงขึ้น โดยที่แต่ว่าเขาอาจต้องถ่วงน้ำหนักเพิ่มด้วยนะครับ ก็ในการวางแผนก็ยากนิดนึงแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการที่เพิ่มเข้ามาจะเพิ่มได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็น้ำหนักจะมีผลต่อรถเขายังไงนะครับ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือการเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็ลดความผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ ทั้งตัว ฮาร์ดแวร์ตัวรถเองนะครับ หรือตัวเครื่องยนต์เองก็ตามนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าเราค่อนข้างพร้อมในเครื่องยนต์แล้ว เพราะว่าเครื่องยนต์เราไม่เคยมีปัญหามาเลยหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ 3 4 5 ปีที่ผ่านมา แล้วก็เราต้องมีกล่องที่ดี ซึ่งเราก็ใช้กล่อง MaxxECU นี่แหละนะครับ ในการเป็นรุ่น MaxxECU Race ทุกคันในการที่คุมระบบทุกอย่างของรถยนต์นะครับ เพื่อลดความผิดพลาดของทุกๆอย่างทำให้โอกาสที่จะผิดพลาดในสนามน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า รถไม่มีเครื่องปัญหาเครื่องยนต์เสียหายใดๆ มันไม่มีปัญหาจุกจิกใดๆ พยายามทำให้น้อยที่สุด เพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับทำให้นั่นหมายถึงว่าทีม service ที่จะ service ทั้ง 7 คันเนี่ยมันไม่มีทางพอ ซึ่งจะทำให้โอกาสเสียโอกาสไปได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องเตรียมให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็รวมถึงการปรับจูน การจูนทุกอย่างเนี่ย ซึ่งเราก็จำลองทุกสิ่งอย่าง ก็เราก็จำลองทุกอย่างทุกๆย่านทุกช่วงทั้งตารางนะครับทำให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ในสำหรับปี 2024 นี้ ในปีนี้นะครับการปัญหาของรถเนี่ยในแรกๆเนี่ยที่เราจะต้องทำเก็บรายละเอียดต่างๆมากขึ้นนะครับ อุปสรรคของมันก็คือเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น โดยที่เรามีกติกาที่มากำหนดไว้บีบไว้นะครับ เราจะทำยังไงให้รถมีกำลังสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ หาจุดที่ดีที่สุดของทุกๆอย่างครับ ใน Swift เนี่ยมีทั้ง VV TI ID I เสีย เราก็สามารถปรับหาในจุดที่ดีที่สุดได้นะครับ ในฮาร์ดแวร์ก็ตามกติกานั้น ซึ่งมันก็ขยับอะไรมากมายไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนปัญหาเรื่องอื่นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของแบบอย่างล่าสุดในสนามที่ผ่านมา วันเสาร์เนี่ยก็จะมีเรื่องของสายไฟขาด ทำไมรถมันต้องหยุดต้องเข้าข้างทาง ซึ่งคนขับก็พยายามจะออกมาอีกรอบนึงแต่ก็ไม่ได้ก็เร่งไม่ไปอยู่ดี คือ ไม่รู้จะพูดอารมณ์ไหนเลยครับ
คือตอนนี้รถเป็นไรอะพี่
สายไฟขาดครับ สายไฟที่ลิ้นขาด ลิ้นมันเลย error เหยียบไม่ได้ครับ
ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมมันมีการนะครับ อาจจะมีสายไฟน่าจะตึงเกินนะครับ ซึ่งมีการดึง สายไฟขาดออกมาเลย นะครับทำให้ลิ้นไฟฟ้าเนี่ยเร่งไม่ได้นะครับ ในระหว่างช่วง safety car ด้วยซ้ำไม่ได้อยู่ในช่วงแข่งขันด้วย ในระหว่างแข่งขันเนี่ยจะมี safety car มา ซึ่งสายไฟดันขาดอยู่ดีรถก็หยุดไป แต่เราไม่รู้หรอกตอนแรกว่าสายไฟขาดนะครับ ก็รถอยู่ดีรถก็เข้าข้างทาง พอออกมาจากดูเนี่ยเราก็มาดูว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้น คือสายไฟเนี่ยขาดออกมานะครับ ซึ่งกล่อง MaxxECU เนี่ยก็พอสายไฟขาดเนี่ยเขาก็ safety นะครับ เขาก็จะไม่ได้มาให้ลิ้นมันเร่งค้างหรือให้เบาค้างไปนะครับ รถก็ยังวิ่งได้แต่ว่าเร่งไม่ได้แค่นั้นเอง ก็จะเหมือนคล้ายๆกับกล่องโรงงานที่เข้า safe mode นะครับ ซึ่ง MaxxECU ก็ทำตรงนั้นก็ควบคุมตรงนั้นไว้ ก่อนวันเสาร์เนี่ยเรามีคะแนนนำอยู่ 20 คะแนน ห่างจากอันดับ 2 อยู่ 20 คะแนน ทีนี้พอเราวิ่งวันเสาร์เนี่ยจริงๆ ถ้าเราเข้าเส้นชัยนะครับ ไม่ว่าจะอันดับใดก็ตามเราจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดมันห่างเกิน 20 ไปเนี่ย มันก็ทำให้เราชนะขาดแล้วนะครับ ก็จะได้แชมป์อย่างแน่นอน แต่ทีนี้พอเกิดปัญหาเนี่ยครับ มันกลายเป็นว่าเราไม่ได้คะแนนเลยในวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนที่นำอยู่เนี่ยก็ถูกลดลงนะครับ น่าจะเหลือประมาณ 7 คะแนนนะครับ ก่อนจะวันอาทิตย์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ รถเนี่ย พอด้วยคะแนนที่เราเข้าไม่วิ่งไม่จบไม่ได้เข้าเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาสตาร์ทอันดับ ท้ายแถวเลยในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งก็ทำให้ โจทย์ก็คือยากแล้ว เพราะว่าในวันอาทิตย์เนี่ยคะแนนเรานำอยู่แค่ 7 คะแนน ถ้าเราไม่มีคะแนนอีกเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะโดนอันดับ2เนี่ยแซงขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ได้เลยนะครับ
ครับ10 นาทีครับขึ้นป้ายแล้ว แล้วก็เหลือบเห็นแล้วว่าพุดดี้เตรียมตัวทำงานแล้ว แรกของวันนี้ครับ โอ้ย สวยไหมครับ สวยครับ รถสวยมากครับผมเนียน
วันอาทิตย์เราเนี่ยต้องมาสตาร์ทท้ายแถวโจทย์ยากคืออยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ ออกสตาร์ทไปเนี่ยก็ ท้ายแถวเลยนะครับวิ่งไป ก็ค่อยๆไล่แซงขึ้นไปทีละคันทีละคันนะครับ
ครับสนามส่งท้ายนี่คือ grid start ครับ grid 1ปัทวี grid 2วรัญชิต grid 3วงศพัฒน์ grid 4ปฏิภาณจะยาวหน่อยนะครับ ครับ 5ชนะพัฒน์ grid 6โกวิน 7โกวิน 7 เดี๋ยวตามที่ตามอยู่ 20 กว่าคะแนนนะพี่จอน ครับ เมื่อวานไล่เข้ามาครับ เหลือ 9 แต้ม โอ้ย และก็
แล้วสุดท้ายก็มาจบที่อันดับ1เลยนะครับซึ่งก็ทำให้เป็นการแชมป์อีกปีหนึ่งนะครับแชมป์ประจำปีนะครับอีกปีหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์สนามสุดท้ายด้วยนะครับอีกปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นแชมป์ปีที่3ติดต่อกันนะครับต่อเนื่องแต่จริงๆแล้ว เราได้แชมป์ทั้งหมด4ปีนะครับแต่ว่าเป็น3ปีติดต่อกันนะครับสำหรับ Suzuki Swift ของ VR Pro ทีมนี้ครับ
ตอน Nexter Racing Team อันดับที่ 4 หมายเลข 89 วรัญชิตวัฒนาธนกุลจากลูกทีม Nexter Racing ปิดท้ายอันดับที่ 5 หมายเลข 91 กวิน วิฐานกร VR Pro ตลาด Racing Team และ Dyno Dynamics ครับ นะครับขอบคุณมากครับ
Yeah, today has been incredible. We started P19 and somehow managed to win the race. So yeah, the car was good. The team did an amazing job setting up the car, and also, yeah, the engine as well was really, really nice today. We managed to stay with the front pack and the fastest cars as well. So yeah, I think we had one of the fastest laps as well. So yeah, it's proven to be a fast car, and paired with a good driver, I think makes the pairing a lot better. So yeah, brought home the win, brought home the championship, and yeah, very thankful.
ตลอด3วันนี้ไอ้3วันที่ผ่านมานี้เจอปัญหาอะไรบ้าง
ก็มีปัญหาจุกจิกนิดหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่อง mechanic มากกว่าครับแต่เรื่องส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็ ทุกคนก็พยายามเต็มที่ครับทุ่ม ตั้งใจทำให้ทุกอย่างออกมาเต็มที่ให้ได้ที่หนึ่งประจำปีครับเพราะคะแนนเรามีลุ้นอยู่แต่ด้วยวันที่มีปัญหาเล็กน้อยก็เลยทำให้ เราต้องสู้วันนี้ที่หนักขึ้นมากขึ้น
ซึ่งผลงานที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ตั้งใจทำและพิสูจน์นะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับจริงๆบางทีเราอาจจะพูดไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เห็นคือเรื่องสิ่งผลงานที่เราทำออกมา อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วซึ่งมันทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมามันไม่ได้ผิดทางมันเป็นทางที่ถูกนะครับเพราะว่า รถไม่มีปัญหาแล้วก็ชัยชนะก็ตามมาด้วยนะครับแล้วได้แชมป์เป็น 3 ปีติดต่อกันเนี่ยซึ่งไม่มีใครเคยทำได้ใน Thailand Super Series ในรุ่น Super Eco มาก่อนเลยนะครับซึ่งเราก็เป็นทีมแรกสิ่งที่แบบ ยากกว่านั้นก็คือการทำให้แบบทุกอย่างเสถียรไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ไม่เสียหายนะครับทำให้ซึ่งมันทำให้ทีมมีโอกาสไม่เสียโอกาสไปในหลาย ๆ เรื่องนะครับแล้วก็รวมถึงมีผลงานที่ดีด้วยจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามเชียร์ทาง MaxxECU นะครับแล้วก็ซึ่งโดยเฉพาะรถคันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับในที่เป็น MaxxECU แล้วก็ Dyno Dynamics ทั้งคันเลยเนี่ยก็คือเรา ตั้งใจทำคันนี้มากนะครับเพื่อให้ได้แชมป์ปีที่ 3 นะครับฝากติดตามเชียร์ในปีถัดๆไปนะครับแล้วก็ ใน Product ที่เราเนี่ยเราก็พยายามหาสรรหาพัฒนา ฟังก์ชันต่างๆในกล่องนะเพื่อให้ support และรองรับกับความต้องการนะครับทั้งรถ circuit และรถบ้านนะครับซึ่งเราก็ได้พิสูจน์ในรถ circuit ไปแล้วเดี๋ยวดูว่าโปรเจกต์ถัดๆไปจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูครับ